นี่ก็ผมขออนุญาตนำเสนอ เรื่องราวของการ ทำงานของคณะกรรมการกขคจ เนาะของหมู่บ้านคลองหมาก เริ่มต้นมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าผมได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน และก็ผมได้ มีโอกาส เป็นกรรมการโดยตำแหน่งณ บัดนั้น นะครับกรรมการชุดก่อนก็คืน มอบตำแหน่งกรรมเป็นประธานณบัดนั้นมาให้ โดยไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับ คณะกรรมการณบัดนั้นคืนมาให้ผมก็เงินประมาณ เป็นเงินสดประมาณ สามพัน กว่าบาท และก็ มี บัญชีรายชื่อมีรายชื่อบัญชีรายชื่อ เนาะตกแต่งหรือไม่ก็ไม่ทราบณวันนั้นนะ ให้กลบสองแสนแปดจากเงินสามพันบาท ครับแต่ว่า นะครับบัญชีสมมติ ธนาคารก็ไม่มีณวันนั้นนะครับพอเราคณะกรรมการจุดไม่ได้เป็นขึ้นมาปั๊บเราแบ่งกันเป็นสามสูตร ตั้งใจเก็บ ตั้งใจเก็บวันนั้นตั้งใจเก็บ เงินจากแต่รายชื่อบัญชีที่เขาให้มาตามรายชื่อนั้นแบ่งไปสามกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็สมัยนั้นก็คือนายปรีชาเพียรกิจ นะครับนายสริต นายสริตโตติดและก็ ผู้ช่วยประทีแบ่งกันสามกลุ่ม พอแบ่งกันสามกลุ่มเสร็จแล้วการทำงานของพวกผมเนี่ย ไป พาสมมตินั้นแหละว่านายกนะได้ติดอยู่ห้าพันบาท ไปถึงนายกบอกว่าฉันไม่ติดที่ นะฉันไม่เคยทำ ไปข้างนายโคเรานายโคว่าฉันกูจริงแต่หมดเร็วแค่หมดเร็วไปข้างนายโคเรานายโคว่าฉันกูจริง แต่ฉันนั้น ให้ลูกโดเสียอะไรประมาณนี้นะครับเก็บแทบไม่ได้เลยในยุคสมัยนั้น นะครับแต่ว่าผมเลยปรึกษากับบรรณาการอำเภอมาตลอดว่าตำผือเนี่ยเพราะบัญชี สิ่งที่เขาบอกมาให้เราเนี่ย กับสิ่งที่เราไปปฏิบัติไม่เหมือนกัน นั่นไม่เหมือนกันพอเราไปถามเขาว่า พอเราไปถามเขาว่าของฐานนี่มีอยู่สี่พันแต่เขาบอกว่ามีสองพัน นะครับ อันนี้คือเป็นปัญหาของพวกเราบางครั้งคณะกรรมการที่ไปจัดเก็บนี้รับรองมา ในความลำบากว่าเก็บไม่ได้เลย นะครับ ผมก็มีการประชุมบ่อยครั้ง มาหารือกันว่าทำผือเนี่ยให้โครงการนี้ เกิดขึ้นมาให้ได้ นะครับมีผู้เสียชีวิตไล่ทานในนั้น และก็ไม่มีลูกมีหล้านแต่จะมารับผิดชอบให้ นะครับณวันนั้น เงินมีเพียงสามพันกว่าบาท โยมากับเราได้ประชุมกันมาเป็นปีสองปีครับ ไม่ใช่ประชุมกัน หน่อยๆเลยกาห้าโนเอาเอาพัฒนาชุมชนเนี้ยเข้ามา ป้อนข้อมูลให้กับชาวบ้านที่ติดอยู่ที่เป็นหนี้อยู่ คนที่ ผู้ที่เป็นหนี้อยู่นั้นก็คือเอาตามนั้นแหละ แต่ขอให้บัญชี เคลื่อนมั่ง พี่น้องครับ ให้พี่น้องเสียกันคนละหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนหรือไม่มีแรงก็ห้าสิบบาทแต่เอาตามนั้นแหละเพราะมันครบสองแสนแปดถ้าหากว่าคุณคิดว่าคุณที่จะสองพัน แต่ในนี้มีสี่พันก็คือเอาสี่พันแต่คุณจ่ายห้าสิบบาทก็ได้ร้อยบาทก็ได้ หลังจากนั้นได้เก็บได้ขึ้นมา แต่ว่านะครับเก็บได้ขึ้นมาพอเก็บได้ขึ้นมาปั๊บเก็บมาเก็บมาเก็บมา ได้เงินก้อนหนึ่งประมาณเส้นเส้นกว่าบาทมาได้เงินประมาณเส้นกว่าบาทนะตอนนั้น เรามาคิดกันว่าเราทำปรือให้เงินของเรานี่กลับมาได้เป็นซ่องเส้นเป็ดให้ได้ ข้อที่หนึ่ง ให้พอว่าในมุสลิมให้ต้นมัมมาช่วยนะครับตอนนั้นให้ต้นมัมมาช่วย ว่ามุสลิมอิสลามของพวกเราเนี่ย ถ้าหากว่าตายไปแล้วเป็นหนี้เนี่ย จะไม่มีความสุข นะครับต้องต้องเปลื้องหนี้ให้หมดก่อน เสียชีวิตเลยเป็นหนี้ให้ตัวมัมมาช่วย นะครับหลังจากนั้นก็ เราก็ ถือโอกาสโรยขึ้นมานะครับเลยตั้งก็ว่าถ้าหากว่าเรามีเบี้ยยนแสนบาทนี่เราปล่อยได้ยี่สิบคนในยี่สิบคนนี้เราข้อขาเปเจียขาเอกสารต่างๆข้อคนละห้าข้อคนละสองร้อยแต่เงินให้คนละห้าพันบาท ถ้าหากว่าปล่อยมากกว่านั้นเราได้ไม่กี่ราย เราเอารายละห้าพันและข้อขาเอกสารการดำเนินการและเบี้ยเลือดต่อใดเราส้มเข้าไปในนั้นเพื่อต้องการให้ครบสองแสนเป็ด อ่าเพราะฉะนั้น พอคิดขึ้นมานั้นเลยตั้มปลือลาว ให้กองทุนเราเดินได้ให้กองทุนเราเก็บสบายให้กองทุนเราไม่ ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปหลอกกัน เพราะฉะนั้นเราเลยคิดกันว่าเราตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมา แต่ละกลุ่มนั้นมีอยู่สิบคนอย่างน้อย สิบเอ็ดก็ได้สิบสองก็ได้แต่ว่าอยู่ที่สิบคน นะครับในกลุ่มนั้นนะ จะต้องมีประธานกลุ่มหนึ่งคน นะครับมีประธานกลุ่มหนึ่งคน และก็มีเฮรัญญิกหนึ่งคนในกลุ่มเลือกขึ้นมาทุกคนในกลุ่ม อีกแปดคนคือเป็นคณะกรรมการหมดณวันนั้น พออีกแปดคนเป็นคณะกรรมการหมดแล้วจะต้องเลือกกรรมการ จากกขคจนี่เข้าไปดูแลอีกหนึ่งคนในกลุ่มนั้นในกลุ่มแต่ละสิบคนนั้น ดูแลว่าท่วงตามว่าท่วงตามประธานว่าดีเก็บได้หรือไม่ นะเก็บเสร็จหรือไม่ให้แต่แต่ใน ในแต่ละ ในแต่ละกลุ่มนั้นกูละห้าพัน พอห้าพันเสร็จเลยทำสัญญากันสิบเจ็ดเดือนวะนะ สิบเจ็ดเดือนคูณกันเลยสามร้อยครบพอดี ในกลุ่มนั้นเป็นคณะกรรมการทุกคนนั้น สามารถ ขัด ผู้ที่กู้ออกได้เมื่อไม่ทำตามกติกา นะครับในสิบคนนะกรรมการประธานที่รันยิกและกรรมการทั้งสิบทั้งหมดทั้งเพนะในกลุ่มนั้นสามารถคัด คนได้มา ไม่ทำการไม่ทำตามกฎ ขัดออก แต่เมื่อครบสิบเจ็ดเดือนเมื่อหนึ่งมาเลย ห้าพันนั้นต้องหมด กับต้องจ่ายหมด นั่นคือกติกาของการทำกลุ่มณวันนั้น นั่นคือที่มาที่ไปณวันนี้เราตั้มมา ท่านผู้ช่วยกี่ปีได้เลย ประมาณ ห้าปีอย่างต่ำนะครับประมาณห้าปีไม่มี ไม่มีปัญหา และก็สามารถ ที่ผมนำเสนอจังหวัดวันก่อนว่าสามารถจากที่คนที่นอนไม่บายอยู่อะ เข้าห้อง ไอ ซี ยู อะ ครับมีตังค์สามพันกว่าบาทสมมติบัญชีไม้ได้ไหมวันนี้เดินได้สง่าภาพ เดินได้อย่างสบายณวันนี้ วันนี้ปล่อยไปประมาณหกกลุ่มอะตอนนี้นะหกกลุ่มหกกลุ่มประมาณเจ็ดสิบคน
อ่าดิฉันก็ได้เปิดร้านน้ำชามาประมาณสิบปีอ่า อ่าณตอนนี้ดิฉันก็ได้เข้าโครงการอ่าแก้ไขปัญหาความยากจนอ่าดิฉันก็ได้ยืมเงินส่วนนี้มาต่อยอดเพื่อพัฒนาร้านค้าของดิฉันอ่าดิฉันก็ได้ยืมเงิน เพื่อพัฒนาต่อยอดอาชีพของดิฉันอ่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับ จนตอนนี้ดิฉันได้มี อ่ารายได้เพิ่มขึ้นอ่ามีเงินหมุนตลอดอ่าจจนตอนนี้ดิฉันได้อ่าจนตอนนี้รายได้ของดิฉันเป็นรายได้หลักของครอบครัวไปแล้วค่ะอ่าก็ขอขอบคุณโครงการกขคจ ที่เปิดโอกาสให้อ่าชุมชนได้มีเงินยืมส่วนนี้มาเพื่อพัฒนาต่อยอดอาชีพ อ่าของชุมชนค่ะ ขอบคุณค่ะ